จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ การจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มเลือดหมูนี่ <laughs> หลายคนสงสัยต้มเลือดหมู เฮ้ยมันต้องเป็นกับข้าวแน่เลย ไม่ใช่ วันนี้การจะมาทำต้มเลือดหมูคือเลือดหมูจริง ๆ เลยค่ะทำไมต้องต้มทำไมต้องทำซื้อมามันก็ต้มมาแล้วนี่เราสามารถใส่ลงไปในเมนูต่างๆ ได้เลยไหมถามว่ามันได้ไหมมันได้ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากกินแล้วมันรู้สึกประทับใจอ่ะมันรู้สึกดีอ่ะกับเลือดหมูอ่ะเราก็สมควรที่จะเอามาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำแบบนี้ก็คือมันสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ โดยที่มันไม่มีกลิ่น นี่เลยค่ะมาค่ะ วิธีการเลือกซื้อเลือดหมูนะคะ ก็ให้ลองกดดูค่ะนี่กดแล้วรู้สึกนิ่มๆอะค่ะ ซื้อได้เลยค่ะทำไมต้องกดแล้วนิ่มๆแข็งๆก็คือเดี๋ยวกันบอกไว้เป็นข้อมูลนิดนึงหลายๆคนคงทราบละก็คือเลือดหมูเนี่ยถ้าเกิดไม่ผสมแป้งอ่ะมันจะขึ้นรูปไม่ได้ มันจะไม่คงตัวนะคะ แล้วมันก็จะนิ่มแล้วมันก็จะเหลวเปลว ดังนั้นเขาจะต้องเอามาผสมน้ำแล้วก็ผสมแป้งมัน แต่ทีนี้ความนิ่มความแข็งมันจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่เขาผสมลงไป นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนเตรียมมาค่ะ เลือดหมูนะคะ ที่การใช้2ก้อนค่ะ ถุงนี้10 บาทนะคะ การซื้อมาค่ะ เสร็จแล้วขิงค่ะ มีขิงอยู่ก้นครัวนะคะ การกระทุบหัวใหญ่หน่อยค่ะ กระเทียมไทยค่ะ ทั้งหัวเลยทุบแตกๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมอีกตัวหนึ่งค่ะ คือใบเตยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปทำอะค่ะ ก็คือจะเอาเลือดหมูอะค่ะ ที่อยู่ในถุงเนี่ยไปล้างผ่านน้ำทำความสะอาดสักรอบหนึ่งนะคะค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเลือดหมูนะคะ ที่การเอาออกจากถุงแล้วกันก็ล้างผ่านน้ำนะคะ ไปค่ะ ลงมือต้มกันค่ะ ค่ะมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ การจะต้มน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่เกลือค่ะ ลงไปนะคะ แค่ปลายช้อนชาเนาะ คนเกลือให้ละลายก่อนค่ะ การก็จะใส่เครื่องนะคะ <laughs> เครื่องหอมที่การจะต้มนะคะ ใช้ต้มเลือดหมูค่ะ ใส่ลงไปต้มเครื่องพวกนี้ให้กลิ่นออกแบบเต็มที่ก่อนนะ สักประมาณ5 นาทีค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเดือดกลิ่นหอมแล้วนะคะ การก็จะเอาเลือดหมูอะค่ะ ใส่ลงไปทั้งก้อนแบบนี้เลยนะ การจะยังไม่ได้หั่นไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ นี่จะมีความนิ่มๆ ค่ะ การจะใช้เวลาการต้มนะคะ สักประมาณ10 นาทีค่ะ ให้แบบว่ามันร้อนมันระอุแบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ให้เลือดหมูอะค่ะ มันดูดซับกลิ่น พวกขิงกระเทียมแล้วก็ใบเตยเข้าไปนะคะ ค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ค่อยๆต้มไปค่ะ เนี่ยแหละค่ะ การต้มเลือดหมูแท้ๆนะคะ ได้มา10 นาทีได้แล้วนะคะ นี่เลยจ้า เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวการจะเอาไปประกอบร่างเป็นเมนูต้มเลือดหมูอร่อยอร่อยหอมๆกันค่ะ ค่ะ การก็จะตั้งทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ แช่ไว้ในน้ำแบบได้เลยค่ะ เดี๋ยวการจะตักให้ดู เราก็จะได้เลือดหมูก้อนหอมๆแบบนี้แล้วค่ะ ใครใช้ไม่หมดนะคะ สามารถเอาขึ้นจากน้ำนี้ล้างผ่านน้ำสักรอบนึง แล้วก็ใส่กระปุก เอาน้ำหล่อเลี้ยงไว้ แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นได้เลยจ้า พยายามอย่าให้เกินสักอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเช็คดูเรื่อยๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ